ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรี ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของ และสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ
วันนี้ขบวน 37 แซงขบวน 171 มานะครับ ได้ข่าวว่าขบวน 171 ตู้แอร์เสียนะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37 เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ
วันนี้ขบวน 37 เข้าราชบุรี 6:50 นะครับ เดี๋ยวสักครู่ขบวน171ก็จะตามหลังมาครับ